สวัสดีครับ วันนี้ ช่อง เกษตรสตอรี่ครับจะพามาชม ต้นทุเรียนนะครับที่มีอายุครบ6เดือนครับ ต้นนี้ปลูกเมื่อเดือนมิถุนายนครับตอนนี้ก็เดือน 11ครับก็ปลายเดือน11แล้วก็ตีผมประมาณให้แล้วกันครับ5เดือนกว่าๆครับถ้างั้นก็เกือบ6เดือนแล้วครับตีไปเพราะว่าอีกประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก็จะครบ6เดือนแล้วครับผม มาดูกันครับว่าต้นทุเรียนต้นนี้จะมีความแบบประมาณว่าสูงเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของต้นทุเรียนเนี่ยจะประมาณไหนครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ต้นทุเรียนต้นนี้ปลูกตอนที่ต้นเอาต้นกล้ามาปลูกเนี่ยสูงประมาณซื้อต้นกล้านะอยู่ที่80 บาทครับสูงประมาณไม่ถึงเมตรครับประมาณ 40-60 เซนติเมตรครับ ก็จะเฉลี่ยก็จะประมาณนี้เองครับตอนนั้นนะตอนที่ปลูก ตอนนั้นนะ ผ่านไป5เดือนกว่าๆครับ6เดือนครับเข้าสู่6เดือนเดี๋ยวผมจะลอง ขยับกล้องออกให้มันแล้วก็ดูภาพเต็มของต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ว่ามันจะโตขึ้นมาสักแค่ไหนครับเดี๋ยวผมจะลองขยับกล้องให้ดูครับ ก็จากตอนนั้นสูงอยู่ที่ 40-60 ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เฉลี่ยก็สูงขึ้นมาอีกประมาณเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับน่าจะประมาณ1เมตรครับ มันก็จะสูงขึ้นมาประมาณ1เมตรครับ การดูแลรักษาก็ ฉีดยาบ้างครับเดือนละ 1-2 ครั้งฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ ให้อาหารทางใบ รวมทั้งยัง ดูแลรักษาใส่ปุ๋ยอะไรอย่างนี้ครับใส่ปุ๋ย ครับลองดูครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ระบบให้น้ำนะครับเป็นสปริงเกอร์ครับ มี2หัวครับสปริงเกอร์ ครับอันนี้ครับคือต้นทุเรียนที่มีอายุ เฉลี่ยนะครับหลังจากที่ปลูกความสูง 40-60 เซนแล้วก็ ผ่านมาได้5เดือนกว่าๆ6เดือนครับมันก็เนี่ยครับต้นก็ประมาณสูงขึ้นประมาณ รวมเบ็ดเสร็จทั้งต้นนะครับก็ประมาณ1เมตรครับ1เมตรก็ลองคำนวณดูครับใครสนใจด้านทุเรียนครับ และหลังจากนี้ไปผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับประมาณสัก1สัปดาห์2สัปดาห์ครับผมก็จะ มาเอาคลิปนำมาลงคลิปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ การ ใส่ปุ๋ยการฉีดยารวมทั้ง การตัดหญ้านะครับ ในบริเวณสวนครับสวนทุเรียนครับ ผมอยู่ที่สวนทุเรียนครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยว รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมมา อัปเดตครับ ต้นทุเรียน ที่มีอายุ6เดือนครับผม โอเค วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเดี๋ยวติดตามช่องเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนล้วนๆเลยครับ มาลงนำเสนอในช่องนี้ทั้งหมดครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ